สวัสดีจ้า พามาเก็บไข่เหมือนเดิมค่ะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ลงช่องนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยจ้า วิมลฟาร์มเป็ดไข่นะคะ วันนี้เราก็เก็บไข่เหมือนเดิมค่ะ ออกเยอะเหมือนเดิมเลย นี่จ้า โอ้กับไข่ใส่ในช่องตัวละเนาะ นี่ค่ะ ไข่กว่าเก็บนั่นแล้ว อุ้ยเกือบไข่ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยจ้า วิมลฟาร์มเป็ดไข่นะคะ วันนี้เราก็พามาเก็บไข่เหมือนเดิมจ้า ตอนเช้าๆของน้องเป็ดนะคะ กินอาหารทานอาหารแล้วก็กินน้ำ แล้วก็พักผ่อน ตอนกลางคืนก็มีหน้าที่ไข่ อยู่ตรงนี้นะคะ ออกเยอะเหมือนเดิมจ้า เหมือนทุกวันเลย วันนี้เป็ดเราก็ได้3คืนแล้วนะคะ คืนที่3แล้ว อันนี้คือเป็ดใหม่ที่เรามาลงเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ 3,000 กว่าตัวจ้า ทั้งหมด 3,000 กว่าตัวค่ะ เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมทุกวันเลย โอ้ ตอนนี้เราก็เลี้ยงเป็ดไข่ใส่กับสวนยางนะคะ สวนยางพาราจ้า เพราะว่าฟาร์มเรายังทำไม่เสร็จนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอพักแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ วันนี้เก็บไข่ช่วยกันก่อนจ้า ค่ะ สำหรับใครที่สนใจไข่เป็ดปีกและส่ง ก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0982617473 0994985183 นะคะ โทรเข้ามาได้จ้า สวัสดีจ้า